สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 345 นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะคะ EP นี้มี 2 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ถึง 6 นะคะ รายการที่ 1 ถึง 6 รายการละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 7 ถึงรายการที่ 33 รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ ส่งเป็นแบบด่วน EMS ให้เลยนะพี่นะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมนะพี่นะ แจ้งหมายเลข EP 345 ตามด้วยหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาด EP ไม่ผิดพลาดรายการนะคะ สายด่วนสายตรงค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะ 087-626-2939 ค่ะ หรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ฟังไม่ทัน ฟังไม่ชัดเจน น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ ลงไปดูด้านล่างก่อนได้นะพี่นะ เลื่อนลงไปดูด้านล่างก่อนได้เลยนะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแม่ทัพค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 1 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงแม่ทัพค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ รายการที่ 1 400 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ เหรียญพระครูรุ่งค่ะ วัดท่ากระบือนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ เหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 2 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ 2460 นะคะ 400 บาทค่ะพี่ๆ รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ 400 บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 5 นะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ 400 บาทค่ะ ถัดไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ 2503 ค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ 400 บาทนะคะ รายการที่ 1 ถึง 6 400 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 เป็นต้นไปจนจบคลิปรายการละ 300 บาทนะคะ องค์นี้ค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ 2511 ค่ะ 300 บาทนะคะ เบอร์ติดต่อน้องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0876262939 ค่ะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ เหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรเก่าๆค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรเก่าๆค่ะ ด้านหลังนะคะสำหรับรายการที่ 9 ค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรลงยาค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรลงยาค่ะ ด้านหลังค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรลงยาเกาะพะงันนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงค่ะ สำหรับนะคะ รายการที่ 12 นะคะพี่ๆนะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆนะ แจ้งหมายเลข EP 345 ตามด้วยหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์นะคะ น้องรับสายเองตอบเองนะคะ โทรเข้ามาทักกันเข้ามาก่อนได้นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เหรียญกรมหลวงค่ะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญกรมหลวงนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สำหรับรายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินแจ้งน้องได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ เป็นพระปิดตาถักเชือกนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ พระปิดตาถักเชือกค่ะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะสำหรับรายการนี้นะ รายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ องค์นี้รายการที่ 20 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ 2519 ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาค่ะ รายการที่ 22 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาค่ะ วัดหนองโพนะคะ รายการที่ 22 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 23 รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 23 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อเดิมเก่าๆนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์ค่ะ วัดหนองโพนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาทนะคะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ องค์นี้รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ พระปิดตาค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ พระปิดตาค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 เหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ องค์นี้รายการที่ 28 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงปู่บุญค่ะ รายการที่ 29 นะคะ เหรียญหลวงปู่บุญนะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 29 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 นะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ รายการที่ 31 ค่ะ รูปหล่อโบราณค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ รับชมดูก่อนได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งน้องพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ จะแอดไลน์ทางเบอร์โทร หรือว่าจะโทรสายด่วนปิดด่วนได้หมดเลยนะคะ ตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ พูดคุยทักทายกันก่อนได้ค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 31 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 32 พระปิดตาเก่าๆค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 32 นะคะ พระปิดตาเก่าๆนะคะ ต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 33 เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 33 เหรียญหลวงพ่อกัน 300 บาทค่ะ นี่นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะมีทั้งหมด 33 รายการด้วยกันนะคะ มี 2 ราคานะคะ รายการที่ 1 ถึง 6 รายการละ 400 บาทค่ะ รายการที่ 7 ถึงรายการที่ 33 รายการละ 300 บาทนะคะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินค่ะ สะดวกแบบไหนแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ EP นี้เป็น EP ที่ 345 นะคะ แจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ